บุรีเองก็มีเหมือนกันนะครับตกค้าง1เกมกับสุโขทัยนะครับที่เลื่อนไปตอนช่วงขยับโปรแกรม ให้นักกีฬาไปเล่นเอเชียนเกม สัญญาณที่ชาลีน่าพร้อมนะครับทีมเยือนออกบอลก่อน ธีรทร ยกมือให้สัญญาณเตะเข้าจุดแน่ครับแต่ว่า จะตรงเพื่อนหรือเปล่าเท่านั้นเองครับทุบทิ้งไปก่อน
เพราะว่าจังหวะเปิดของธีราทรมาโดนกดดันโอ้โหนี่
ติดต่อกันเลยครับตรงนี้ มุมนี้ของธีรทรเปลี่ยนตำแหน่งเข้ากลางโดนเลยครับโอ้โหเปิดเข้าหัวแล้วเป็นทางลอสนาดูบูย่าครับโอ้ย้ำคิดย้ำทำอยู่แบบนี้ไม่รอดครับชลบุรี
โอ้โหก็ยืนปักในไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับ เนี่ยครับโอ้โห
ที่ยังเสียเปรียบอยู่ด้วยเปลี่ยนจุดครับให้กฤษดาปั่นลูกนี้ตกพื้นแต่ว่าตรงตัวของนางศิวรักษ์ครับ
นี่ย้อนให้ดูอีกทีครับเปิดให้มุมมันกว้างขึ้นนะครับแต่บอลมัน
เร่งจังหวะบอลต่อมาที่เชดาเยฟพลิกกลับมามีตัวบางไว้ครับเป็นพงศกรปรีศาจเชดาเยฟ1-1จี้เข้ามาลองเปิดเหวี่ยงมาเสาสองอีกแล้วครับโอ้ยยังปัดได้ครับโอ้โหช่วยเซตสำคัญของทางเดโต้ครับ
โอ้โหนี่เอาไว้ดูอีกทีครับ จังหวะเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยครับโอ้โหแข็งแรงมากๆนะครับ บอลเนี่ยแทบจะตกหัวอยู่
เห็นตัวจ่ายไม่มีครับให้สหรัฐลองทิ้งบอลไปลุ้นข้างบนเอาพักโดนหลังไว้เข้าทางของลีล่างางแล้วใส่ซะเลยโอ้โหชนโอ้โหไม่ได้ครับ
โอ้ โห
โอ้โหอัดเต็มๆโดนศิวรักษ์ออกนะครับ
โอ้โหบอลตกหน้าปากประตูวิ่งเข้ามาแล้วยิงโอ้โหยิงดีมากๆแล้วด้วยนะครับ
โอ้โห
โอ้โหชน คานข้างบนแล้วมาโดนศิวรักษ์เนี่ยโชคดีมากๆที่
ให้ยิงได้เหมือนกันนะครับลูกนี้รัตนากรเนี่ยเคยยิงมาแล้วด้วยเลือกนั่นแหละครับโอ้โห ตัดสินใจอัดเลยครับยังติดทางเดโต้ทุบทิ้งไปได้
ต้องทุบออกไปก่อนนะครับ คือมีตัววิ่งเข้ามาโฉบเพื่อ
ดักได้ครับตรงกลางพีระดลเข้าซ้ายต้องลองส่องลูกนี้โอ้โห ก็ได้ลุ้นนะครับเฉียวด้านข้างไป
ไปเอาบอลมาได้แล้วของเล่นเองเลยนะครับ ยิงด้วยซ้ายตรงนี้ผ่านหน้าปากประตูไป
ด้วยรามิวชิดาเยฟให้มาโกรันคาวซิตเอียงมาจะแต่งเข้าขวาตัดเข้าในไหลมาเน้นๆของพีระดลยิงโอ้โหข้ามคานไปเองครับ
เก็บบอลกอสิทธิ์เนี่ยแล้วรอพีรดลที่วิ่งขึ้นมา แล้วดูอยู่ยิงของพีรดล
ตัดมาหาจังหวะอีกทีหนึ่งจ่ายช่องนี้ยัดมาเดียนคูสมาสุภชัยหันพุ่งมาเอาตัดได้ครับฉัตรมงคลเข้าซ้ายแต่งแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โห แม่ล่อเป้านะครับโอ้เข้ากันช้าครับ
ได้เลือก ไม่ว่าจะเปิดหรือว่าจะยิงนะครับเนี่ยพื้นที่เพราะว่าผิดพลาดครับ
เก็บได้ชานรงค์ทางหลังครับรอตัวพุ่งพงศกรให้ตามจังหวะเลยพงศกรเลือกหักคัดแบ็กกลับมาอดีตแล้วเข้าทางอัดตรงนี้ของชานรงค์ติดเซฟของศิวรักษ์ครับอีกทีหนึ่งแล้วเคลียร์ทิ้งโอ้โหลูกนี้ก็
ก็ศิวรักษ์โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับเซฟลูกนี้ดูครับแปดเล่นทางแล้วศิ
กลับมารัตนากร ให้ธีรทร เลือกช่องนี้น้ำหนักพอดีเลยครับแล้วหมุนกลับมาเปิดเข้าไปได้ป้องโอ้โห นี่แหละครับวนจนหาจังหวะเปิดนะครับแล้วไปจบที่
มากนะครับดูเวียดนวิ่งโฉบมาเอาบอลแล้วก็เปิดซ้ายเข้ามาแล้วตรงหัวเป๊ะเลยครับใกล้เคียงมากๆที่ ตรงนี้จะเป็นคาวสิทธิ์เพิ่มประตูที่2กับบุรีรัมย์นะครับ ดูมุมนี้ครับ โอ้โหบอลออกจากหัวนี่โอ้โห ได้
เป็นบุรีรัมย์นะครับ ได้ออกบอลก่อนบ้าง เดี๋ยวได้รู้ครับ ไม่น่าจะจบแค่ลูกเดียวนะครับ เชดาเยฟครับรอจังหวะเชดาเยฟได้จี้เจอกระทะพงศกรเลือกจังเอายัดเลยครับโอ้โหหลอกยิงเสาแรกมันดื้อๆครับยังติดแพทริกเดโต้ปัดทิ้งไปได้
เลี้ยงจี้ดูจังหวะเลี้ยงจี้แล้วดูเปิดเข้ามาตรงนี้เนี่ย เหมือนจะหลอกยิงนะครับดูจากหน้าเท้า
พลิกมาได้ครับหลบได้2เลยโอ้โห2-3 ตัวครับจ่ายลูกนี้น้ำหนักมาถึงชายรงตัดเข้าในซ้ายของชายรงให้มาลีล่าแต่งเข้าขวาแล้วอัดตรงนี้โอ้โหยังติดบล็อกครับมีเทียทรลงมาช่วยครับ
โอ้ช่วยกันสกัดได้นิดนึงด้วยครับธีรทร ก็ดูครับแล้วจับแล้วจะแต่งเนี่ย มันเหมือนจะ
หาช่องจอครับกสิดิตเล่นมาที่ลีล่าถอยต่ำลงมาทำชิ่งกับสหรัฐแปะมาเข้าทางเอาไปเป่าตรงนี้ ย้อนมาเป็นวิลเลียมลีล่าครับโอ้โหโดนแล้วเหลืองแดงเลยครับ ย้อนกลับมาครับเปลี่ยนจุดให้ธีรทรมีเวลาได้เล็งครับแล้วเล็งแม่นแม่นแบบนี้โอ้โหเนี่ยครับ ไปปล่อยให้ธีรทรเปิดซึ่งถอยกันหมดนะ
เนี่ยครับ โอ้โหมงกดพื้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าถากเสาออกไป นี่เปิดดีมากๆนะครับแล้ว สุภชัยเองก็
มาอ้าวลูกนี้เล่นก่อนครับเล่นก่อนครับเข้าไม่เข้าเดี๋ยวว่าเช็คกันอีกทีหนึ่งยศกรล็อกเข้ามายศกรรอจังหวะไหลกลับมาแต่งไม่ดีแล้วได้ซัดลูกเอ้าเข้าครับ
โอ้ โห
โอ้แต่ว่านี่ครับรอจังหวะอยู่ครับคือยิงเข้าแล้วเดี๋ยวค่อยเช็คกันนะครับ
นี่น่าจะย้อน เนี่ยครับ
อ้าวแบบนี้ไม่ล้ำนะครับ
อยู่ ไม่ล้ำครับโอ้โหศศลักษณ์ตัวสุดท้ายครับ โอ้10 คนของทางชลบุรีกำลังจะได้ประตูตีเสมอแล้วครับ โอ้โห
โอ้โหดันมาสูงครับหลังลายเกมรับเปิดพื้นที่เยอะมากครับเกือบครึ่งสนามครับ
ครับ โอ้ห้อยตัวสุดท้ายคือศศลักษณ์ครับแล้วดูยศกรครับ เด็ก 18-19 ทรงบอลนักเรียนจัดเล่นอย่างเทพนะครับ ดูแล้วเนี่ยครับโอ้ฝั่งของบุรีรัมย์ ก็เหมือนว่าเนี่ย ไม่
นี่ครับ
เนี่ยครับ
ได้ประตูตีเสมอครับ
โอ
คือ้แนวรับอาจ จะประมาทนิดนึงนะครับคือจริงๆเล่นให้สุดถูกต้องแล้วแต่ว่าไม่ค่อยขยับกันครับแล้ว
จะมาครับ สหรัฐแล้วปล่อยบอลตกตีเข่าทำทางนี้ก่อนนะครับเก็บบอลได้ แล้วจับมาอีกทีหนึ่งกลายเป็นดีครับชานรงค์วิ่งสอดเข้ามา โอ้ทาง คิมินยอกเองเนี่ย อีกคือเหมือนจะทิ้งไปเลยนะครับไม่ออก
ดิดออก แต่บุรีรัมย์ตัวมากกว่ายังมีเวลาเลือกตักเข้าไปของสุภชัยกระโดดเช็คระยะแล้วออกครับเดโต้ก็
หลังจากนี้นะครับ จังหวะเปิดเข้ามา แรงไปหน่อยครับ เป้าหมายดูยากครับ
ดิออนคูสเปิดมามงเช็ดเข้าตรงกลางดูบยาพักมาเขาสิทธิ์ดึงจังหวะไหลสุภชัยแปะนั่นเลยครับโอ้โห ยังแซงกลับมานำจนได้ครับ2-1ในสุภชัยใจเด็ดครับ
โอ้โหลูกนี้เนี่ยนิ่งอีกทีครับ โอ้โหนี่ครับดูบุย่าถ้าเอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษได้เนี่ย พิงพักได้หมดนะครับโอ้โหชนกับ ชันดงนั้นปิวไปเลยนะครับ
ได้ไหมหรือว่าจะมองว่าอิชันดงเนี่ย ล้มตรงนี้ง่ายไปหน่อยแต่ว่าถ้า VR ส่งสัญญาณมาเนี่ยคืออยากให้ดูนะครับให้คุณศิวกรได้ดู
ครับ
พิจารณาเอง
มีมือที่ ก็ดูตามพระ
ไม่มีปัญหานะครับให้เป็น ประตูนะครับ2-1ครับบุรีรัมย์ ขึ้นนำครับ พีระดลครับ เปิดเข้ามาได้ป้องโอ้โหลูกนี้ยังล้มตัวเซฟไม่ได้ครับแพทริกเดโต้โอ้โหลูกเตะมุมหรือว่าลูกนี้ยัง
ดูเปิดมานี่ครับโอ้โหถอยหลังว่า
ชันมงคลให้มูเรอร์เฟตัส พลิกหนีทางพรรษาจี้เข้ามาแล้วได้อัดลูกนี้เอ้าโอ้โห 2-2ครับ
โอ้ โห
โอ้โหยิงแล้วเหมือนมีชันแลบครับแล้วกลับเข้าสู่เกมอีกครั้งหนึ่งครับ10คนของชลบุรี
โอ้นาทีที่81ครับโอ้โหดูครับเฟตัสไป ของมาได้แล้วเลี้ยงจี้เข้าซ้ายยิงโอ้โหมีฉลับ น่าจะมีฉลับ คิมมินยอกครับดูเนี่ยครับโอ้โหฉลับ
นี่ครับมันปาดูกันต่อครับว่าจะกลับมานำที่กลางไหมกับคนที่มากกว่าของบุรีรัมย์บอมเข้าใส่ดูยากขึ้นแล้วโอ้โหทุบ
โอ้ โหมันออกได้ทุกหน้าแล้วนะครับตอนนี้แล้วดูปักหลักมงของ ดูบูย่าครับ ไม่เคยเอาชนะได้เลยครับจังหวะ
เพราะเล่นกันทางธีรทร พีระดล ออกมาราบิเชียเยฟออกขวาแกะครับมีเวลาให้เดียนคูวางแม่นหรือเปล่ายังไม่ได้ครับออกมาตัดโดยแพทริกเดโต้
โอ้โหยังนิ่งพอครับแพทริกเดโต้แพทริกเดโต้ก็อ่านเลยครับมาคว้าไว้ได้ นี่นะครับโอ้โห จะโฉบตัดหน้าให้ถึงก่อนแพทริกเดโต้นะครับอยู่เหมือนกัน
แต่ก็เปลี่ยนเอาตัวสดลงมาช่วยแล้วนะครับเกมรับเปิดมาได้บอลเอ้าโอ้โหสุดท้ายยังไม่หนีปืนของทางเดโต้ครับรับไม่อยู่นะครับ
โอ้โห คว้าแล้วก็เก็บเอาไว้ได้นะครับดูคาวซินมงเรียบร้อยบอลลอย
บอลทุ่มครับดิออนครูสมาที่พรรษาให้เข้ากลางมาพีระดลลองอัดไกลเลยครับ จริงๆถอยกันแบบนี้นี่ถ้าบอลเข้ากรอบนี่เหนื่อยเดโต้อีกแล้วครับ
ส่องดูครับพีระดล เป็นคนยิงบอลดีอยู่แล้วนะครับโอ้โหแต่ลูกนี้ก็ยังเหินข้ามคานออกไปนะครับ บอลพุ่งเข้าหาเลยครับ
คืนกลับมา ให้ศิวรักษ์ แล้วก็เป่านกหวีดจบเกมเลยครับ
เป็นการ แบ่งแต้มกันที่สุดมันครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วง